พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ สงครามปราบกบฏพระองค์ศรีวัฏฐา และการสูญเสียอิทธิพลให้ฝรั่งเศส ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับเขมรกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง หลังพระองค์ด้วงสิ้นพระชนม์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม พระนโรดมขึ้นครองราชย์ต่อ แต่เกิดกบฏโดยพระองค์ศรีวัฏฐาและพรรคพวก ยึดเมืองพนมเปญและอุดงได้ พระนโรดมลี้ภัยมาพระตะบองและขอความช่วยเหลือจากสยาม ทำให้สยามส่งกองทัพมาช่วยปราบกบฏได้สำเร็จ ในช่วงนี้ทั้งสยามและกัมพูชายังต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากมหาอำนาจตะวันตก โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก พระนโรดมอ้างว่าถูกบังคับให้ทำสนธิสัญญารับสถานะรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสใช้สนธิสัญญานี้เปลี่ยนกัมพูชาเป็นอาณานิคม ควบคุมการเมือง เศรษฐกิจ และจำกัดพระราชอำนาจของกษัตริย์อย่างสมบูรณ์ ในปีเดียวกัน พระนโรดมยังทำสนธิสัญญาลับสยามกัมพูชา เพื่อยืนยันสิทธิ์ของสยามเหนือกัมพูชา ต่อมาฝรั่งเศสคัดค้าน จึงมีการลงนามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ โดยสยามต้องสละการอ้างสิทธิ์ใดๆ เหนือกัมพูชา ทำให้เขมรส่วนนอกตกเป็นของฝรั่งเศส